วัสดีครับ
ผมชื่อภูผา
ผมชื่อภูผา จะกินเฟรนช์ฟรายครับ ผมไม่กินไก่แล้วครับ ผมกินไม่หมด ผมยังเด็กอยู่
อ้าว กิน อร่อย อร่อยไหม
อร่อยครับ
มันเป็นรสชาติยังไง
จืด
อ้าว เหรอ
ๆ ครับ
อ้าว โอเค เอาให้พี่เนวกินด้วยสิ
แล้วไม่กัด
เออ เป็นยังไงบ้างเนว
ก็เหมือนเฟรนช์ฟราย
อ้าว ไปไหนล่ะ
อร่อยมากครับ
เหรอ
ยังแค่นี้อะครับ
เหรอ
ผมเอาไข่นะครับ
โอเค จบรายการ
กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
พูดชัดๆ เอาใหม่
กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดี จะได้ถึง 100,000
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย